สรุปข่าวสารของเล่นประจำวันถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเนี่ยผมจะมาป้ายยาให้ฟังครับ มาเริ่มที่งานมิคุ X Gundam ตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตราคาฮ่องกงของตัว Metal Robot Strike Freedom Gundam Type ทูนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับส่วนราคาเยนเนี่ย สองหมื่นสี่พันสองร้อย เยนตามที่เคยแจ้งนะ ตัวนี้น่าจะมีโอกาสกันนะครับสำหรับการ pre เองนะ ต่อไปจะเป็นงาน สามสิบ เอ็ม เอส นะครับ จะเป็นตัวของ Hairstyle Part Volume สิบเอ็ด นะ กล่องละ หกร้อย เยนนะครับ ก็จะมีหลายแบบเลยตามนี้ แล้วก็จะเป็นตัว สามสิบ เอ็ม เอส อีกเช่นกันนะ เป็นตัว part หน้านะครับ face part นะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เยนนะครับ จะมีหน้าตาตามนี้ มาต่อกันที่ลาย เอส เอ็ม พี กันบ้างนะครับ คราวนี้จะมาเป็นตัวของ Super Robot War โอ จี อีกสองตัวนะครับ เป็นตามนี้นะ ผมไม่กล้าอ่านชื่อนะ ไม่รู้จากชื่อตัวของ Super Robot War โอ จี นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Toy Figure Collection นะครับ Kinnikuman ราคากล่องละ ห้าร้อยแปดสิบ เยนนะครับ hololive SUPER EXPO สองพันยี่สิบห้า มี figure เปิดหลายตัวเลยนะ เริ่มจากค่าย Max Factory กันก่อนนะครับ มีทั้ง Figma แล้วก็ตัว พี วี ซี Figure เลยนะ ตัวที่ออกมาก็จะเป็นตามนี้เลย จากงานเดียวกันแต่ว่าเป็นค่าย Good Smile Company กันบ้างนะครับ ก็จะมีทั้ง Nendoroid แล้วก็ Figure อีกเช่นกันนะ ใครสาวก Hololive ก็อย่าลืมไปหาตำกันมานะครับ ต่อมาจะเป็นงาน figure อีกเช่นกันนะ จะเป็นค่าย Freeing นะครับ ออกตัว bunny ตัวใหม่ จากเรื่องพอได้เกิดใหม่เป็นองค์ชายลำดับที่เจ็ดเพื่อเรียนเวทให้สนุกนะครับ เป็นตัวละครจากเรื่องนั้นนะ ราคา สองหมื่นสองพัน เยนนะครับ แล้วก็งานค่าย Freeing อีกเช่นกันนะครับ ตัวนิเกะราคา สี่หมื่นสี่พัน เยนนะครับ ต่อมาเป็นงานสาวกของ Death Stranding กันบ้างนะครับ กับ Death Stranding สอง on the Beach นะครับ งานภาคใหม่นะ ก็มีตัวยาน ดี เอช วี Magellan นะครับ ราคา เจ็ดพัน เยน แล้วก็ยังไม่หมดนะ ก็มีการออก พี เอส ห้า Collector Edition ใครเป็นสาวกของ Hideo Kojima ก็ไปหากันมาได้นะครับ งานนี้นะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการของเล่นก็อย่าลืมติดตามช่อง ทู เจ บี Toy Collection ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ